สวัสดีค่ะ วันนี้น่าจะมาแนะนำเรื่องกล่องไม้เก็บนาฬิกานะคะ อันนี้เป็นกล่องหมุนค่ะ เป็นกล่องหมุนแบรนด์บูเบนแอนด์โซเวตนะคะ รุ่นนี้เป็นรุ่นพิเศษนะคะ เป็นตัวกล่องไม้สีขาวนะคะ อ่า เราเรียกว่า Progress สี่ค่ะ นี่นะคะ ไม้สีขาวนะคะ ตรงนี้เป็นไม้สีขาวค่ะ ด้านล่างนี่เป็นอลูมิเนียมนะคะ เป็นแท่งอลูมิเนียมยาว เปิดฝาด้านนี้นะคะ อันนี้เป็นตัวหมุนสี่หมุนนะคะ มาดูตัวเครื่องนะคะ อันนี้คือตัวเปิดค่ะ กดนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ขึ้นออโต้เห็นไหมคะ ปุ๊บ ดูนะคะ เราก็กดย้ำอีกทีหนึ่งให้สัญลักษณ์มันนิ่ง ชึบ นี่นะคะ อ่ะ นี่คือการทำงานของตัวหมุนค่ะ เราสามารถ set up ได้นะคะ ว่าให้ไปเดินหมุนด้านซ้ายด้านเดียว หรือด้านขวาด้านเดียว หรือเราจะ set up ให้มันหมุนทั้งซ้ายและขวาก็ได้นะคะ นะคะ อันนี้นะคะ นี่ อันนี้คือแกนจับตัวหมุนของเรา วิธีการใส่ก็นำนาฬิกาใส่ตรงนี้แล้วก็บีบเข้า บีบเนี่ย คลายออกนะคะแล้วใส่ไปในร่อง มันจะมีร่องวางอยู่ค่ะ ใส่ไปในร่องนะคะ อันนี้ progress สี่นะคะ เดี๋ยวดูด้านหลังให้นะคะ ปึ๊บ เดี๋ยวนะคะ นี่ค่ะ อันนี้นี่คือที่เสียบแบตค่ะ เป็นสายไฟค่ะ เป็นอะแดปเตอร์นะคะ อันนี้ เครื่องของเขาอ่ะจะอยู่ด้านใน ในเครื่องนี้เลย เครื่องที่อยู่ด้านใน น้ำหนักพอประมาณนะคะ ขนาดจำไม่ได้ น่าจะประมาณเดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวนะวัดสายวัดให้ อันนี้ อ่า ยี่สิบหกค่ะ ยี่สิบหกคูณยี่สิบสี่นะคะ ยี่สิบหกคูณยี่สิบสี่เซน แล้วก็สูงก็ประมาณ ยี่สิบห้า นะคะ สามารถใส่แบตเตอรี่โดยใช้ถ่านก็ได้นะคะ หรือว่าเราจะใช้ระบบไฟฟ้าโดยผ่านอะแดปเตอร์ก็ได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นรุ่นนี้จะเก็บไว้ในเซฟก็ได้ เพราะเราใช้ถ่านได้ค่ะ ประมาณนี้นะคะ ท่านใดสนใจก็สอบถามทักทายกันมานะคะ ขอบคุณค่ะ